วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การเช่ารถขับในยุโรปผ่านแอป GoMore กันนะครับ ซึ่งแอปนี้ขอบอกเลยว่ามันสามารถช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้อย่างมากเลยล่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก GoMore GoMore คือแอปเช่ารถแบบ peer to peer จากสวีเดน และไอ้ peer to peer นั่นมันคืออะไรล่ะ มันก็คล้ายกับ Airbnb นั่นเองครับ ที่เจ้าของบ้านสามารถปล่อยห้องหรือปล่อยบ้านให้กับคนอื่นเช่าได้ ส่วน GoMore นั้นก็เป็นแอปที่เช่ารถจากเจ้าของรถโดยตรง ซึ่งทำให้มีความยืดหยุ่นมากกว่า เพราะว่าคุณสามารถคุยกับเจ้าของรถเรื่องสถานที่รับส่ง หรือว่าเวลานัดหมายได้ตามสะดวกเลยครับ แล้วขอบอกเลยว่าค่าใช้จ่ายในการเช่ารถนั้น ถูกกว่าการเช่ารถขับจากบริษัทรถทั่วไปอีกด้วยครับ ผมได้ทดลองเช่ารถ Volkswagen Tiguan ผ่าน GoMore นะครับ ซึ่งรถรุ่นนี้จะเป็น SUV ขนาดใหญ่ สามารถใส่กระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่ได้ถึง 4 ใบ เพราะว่าผมมีผู้โดยสารทั้งหมด 4 คนนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดก็แค่ 311.20 ยูโร เป็นการเช่ารถจำนวน 3 วัน ซึ่งราคานี้ก็รวมประกันอุบัติเหตุประกันการเดินทาง